ำปีจ้ะ เมืองนี้ห่างจากบ้านแหววประมาณครึ่งชั่วโมงแหววมาไลฟ์แค่แป๊บเดียวเด้อไม่นานเด้อแหววจะพามาดูร้านของแหววจะจัดเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวจะให้ดู ไม่รู้ว่าสัญญาณชัดไหมนะแหววมาแค่แป๊บเดียวเด้อ เนี่ยจะพาดู อุ้ยเขาเริ่มเปิดเพลงแล้วเดี๋ยวงานจะเริ่มแล้วจ้ะ พี่สาวบิลลี่ พี่สาวบิลลี่ก็มาขายเทียนหอมจ้ะ เดี๋ยวจะให้ดูร้านของแหววก่อนแป๊บหนึ่ง เขาเริ่มเปิดเพลงเสียงอย่างดังเลย จะติดลิขสิทธิ์ไหมเนาะนี่เนาะ นี่จะให้ดูแป๊บๆ เพราะว่าเขาเปิดเพลงแล้วไง นี่จ้ะ ของในร้านของแหวว เราจะให้ดูร้านอื่นๆเลยจ้ะนู่น งานเริ่มแล้วจ้ะคนเริ่มมาแล้ว นี่จ้ะชื่อร้านของแหววสยามโครเชต์จ้ะน้องเจนต้าเป็นคนวาดให้จ้ะ จ้ะดอกไม้ที่แหววทักเมื่อตะกี้มีลูกค้ามาซื้อแล้วจ้ะ ซื้อดอกไม้ไปช่อหนึ่ง เป็นดอกไม้ที่แบบไม่อยากจะขายเลยเขาซื้อไปเมื่อตะกี้ดอกนี่แล้วก็ดอกเดซี่ดอกผักบุ้งป่าจ้ะสีม่วง แล้วก็ดอกเดซี่ แล้วเขาก็ซื้อผึ่งไปด้วยตัวหนึ่งจัดเป็นช่อให้เมื่อตะกี้จ้ะ ช่อนั่นราคา48ดอลลาร์ที่แบบขายไปเมื่อตะกี้จ้ะลูกค้าคนแรกเลยเขาตอนเขาเดินเขามาเขาบอกว่าเขาคิดว่าเป็นดอกไม้สดจ้ะเป็นดอกไม้จริงๆพอเขามาจับเขาถึงรู้ว่าเอ้ามันเป็นดอกไม้ถักเนี่ย นี่จ้ะ ขายไปได้ช่อหนึ่งเมื่อตะกี้ช่อแรกลูกค้าคนแรกจะเข้ามาซื้อเมื่อตะกี้ ขายไปได้48ดอลลาร์ช่อเมื่อตะกี้ อ่ะเดี๋ยวขยับไปนั่งด้านหลังก่อน มีคนมาขายหลายร้านเลยจากงานถักไหมพรม อ่ะ ฮัลโหล อ่ะลูกค้าเขามาแล้วแบบก็เลยมานั่งตรงนี้ เดี๋ยวถ้างั้นเดี๋ยวขอตัวเนาะเดี๋ยวไปดูลูกค้าก่อนจะมาไลฟ์สดอยู่ <laughs> ไว้เจอกันจ้ะเดี๋ยวเราจะทำคลิปวิดีโอไว้ได้ให้รับชมกันจ้ะสวัสดีจ้ะบ๊ายบายไปแหละ เอากดปิดตรงไหน